หน้าที่หลักๆของกรรมาธิการทหารเนี่ยมีอะไรบ้าง ฉันไปค้นข้อมูลมา กรรมาธิการทหารไม่มีสิทธิ์ตรวจสอบประชาชนนะจ๊ะ ไม่มีสิทธิ์ตรวจสอบกันจอมพลังด้วย หน้าที่หลักๆนะคะ ก็คือศึกษาแล้วก็พิจารณากฎหมายเกี่ยวกับกองทัพหรือความมั่นคง ตรวจสอบการใช้งบประมาณของกระทรวงกลาโหมหรือหน่วยทหาร อันนี้ก็ต้องเป็นขั้นเป็นตอน เชิญเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาให้ข้อมูล เสนอแนะหรือรายงานต่อสภา ศึกษานโยบายด้านการป้องกันประเทศ หรือว่าเสนอแนวทางปรับปรุง กรรมาธิการทหารหลักๆก็คือดูแลเรื่องความมั่นคงของทหาร เรื่องความปลอดภัยของประเทศ แล้วกรรมาธิการทหารทำอะไร ไลฟ์กับกันจอมพลังและให้โชว์เอกสารต่อหน้าสาธารณชน ซึ่งมันเป็นความลับของประเทศ ตอนนี้ฉันไม่ไว้ใจนะกรรมาธิการทหารที่มาจากส้มหรือพรรคประชาชน เวลาไลฟ์สดเนี่ยหรือว่าเวลาให้ข้อมูลเนี่ยทำไมไม่ทำกันแบบ เป็นขั้นเป็นตอนเป็นกระบวนการ มันเป็นความปลอดภัยของประเทศมันเป็นอธิปไตยของประเทศ ฉันเริ่มไม่ไว้ใจกรรมาธิการทหารแล้วแหละจริงๆ ถ้าเกิดไลฟ์อย่างนี้คุณเซนรู้หมดเธอเข้าใจใช่ปะและไอ้คนที่มาอวยส้มฉันขอร้องนะเว้ย มึงอย่าเป็นสสส้มแล้วปลอมตัวเป็นอวตารมานะเว้ยกูรู้นะว่ามึงเป็นสสส้มแล้วปลอมตัวมากูรู้นะ มึงอย่ามาเม้นขยันกันจริงๆเลย กรรมาธิการทหารนี่จะต้องดูแลในเรื่องความปลอดภัยและความมั่นคงของประเทศ ไม่ใช่มึงมาฟาดทหารฟาดกันจอมพลัง แล้วเปิดเผยความลับให้ศัตรูผู้ลุกลานรู้ นี่มันคืออะไรวะ เฮ้ย ใครก็ได้ไปร้องเรียนกรรมาธิการทหารหน่อยดิ ฉันมีความรู้สึกว่าเขากำลังทำให้ความลับของประเทศชาติรั่วไหล แล้วภัยคุกคามของประเทศเนี่ยกำลังจะมา เขากำลังจะเปิดเผยความลับของกองทัพให้ทั่วโลกให้ประเทศต่างๆได้รู้ จะบ้าเหรอ ไลฟ์สดให้เปิดเอกสาร ให้การโชว์เอกสารทางไลฟ์สด จะบ้าเหรอ ความลับของประเทศชาติความลับทางการทหาร ทำอย่างนี้เนี่ย มันเหมือนกับว่า กำลังจะแบบ เผยความลับให้ศัตรูรู้ตอนนี้ฉันไม่ไว้ใจกรรมาธิการทหารแล้ววะบอกตรง ไม่ไว้ใจเลย ประเทศเรากำลังรบอยู่เวลารบเนี่ย ไม่ได้ทำอะไร แต่เวลา สงบตอนนี้จะเปิดเผยความลับให้ศัตรูรู้ ฉันเริ่มไม่ไว้ใจกรรมาธิการทหารแล้วนะกรุณาอย่าไลฟ์สด แล้วกันก็ไม่ต้องไปชี้แจงอะไรที่มันเป็นไลฟ์สดอีกต่อไปแล้ว ถ้าจะชี้แจงต้องทำหนังสือทำเป็นขั้นเป็นตอน ตรวจสอบหน่วยงานอย่างเป็นขั้นเป็นตอน แล้วมึงจะไปเอาผิดอะไรตอนนี้ ตอนนี้สิ่งที่สำคัญคือการมั่นคง ความมั่นคงและความปลอดภัยของประเทศ มึงจะเอาไปเอาผิดใคร โอ้ กรรมาธิการทหารเขามีหน้าที่อะไร ฉันมีความรู้สึกว่าความลับของประเทศชาติกำลังจะรั่วไหล กรรมาธิการส้มเนี่ยทหารส้มเนี่ยระวังนะมึงตรวจสอบเข้าไปตรวจสอบเข้ามาดาบนั้นจะคืนสนอง เพราะว่ามีความสงสัยว่าพวกแกกำลังจะขายความลับของประเทศชาติ